สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับพ้อยท์ในช่อง Pointie Saruta อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในวันนี้นะคะพ้อยท์ก็จะมาเปิดรายการใหม่นะคะ คือ Manifestation หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ คือเอ่อที่พ้อยท์เคยพูดเรื่อง manifestation ในคลิปของพ้อยท์ไปนะคะ ในช่องช่องนี้ในแบบรายการ ceo talk เนาะก็มีแบบหลายคนมากเลยที่ให้ความสนใจเนาะแล้วก็เข้ามาสอบถามพ้อยท์อยู่เรื่อยๆเลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้างแบบนี้ถูกไหมแบบนี้ใช่ไหมต้องแบบทำแบบนี้ได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะพ้อยท์ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นพ้อยท์ทำมาเป็นแบบทั้งหมดเป็นบทเรียนให้ทุกคนแบบว่าได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะจะได้เออเป็นตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยแล้วก็ฝึกไปจนใช้ได้จริงนะคะพ้อยท์ก็เลยรู้สึกว่าเอองั้นเดี๋ยวในตอนเนี้ยพ้อยท์จะมาแชร์ให้ทุกคนฟังดีกว่าว่าตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนี่ยมันคืออะไรทุกคนจะได้เข้าใจแบบถ่องแท้เนาะเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะพ้อยท์ก็จะมาอธิบายความหมายของ manifestation ก่อนนะว่าคืออะไรนะคะเออพ้อยว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินแบบเรื่อง The Secret นะคะกฎแรงดึงดูด scripting นะคะเอ่อ manifestation vision board เอ่อ affirmation อะไรแบบนี้คือหลายๆอย่างมากเลยอาจจะเคยได้ยินแนวๆนี้มาบ้างนะคะจริงๆแล้วทุกอย่างมันคือเรื่องเดียวกันหมดเลยนะคะคือมันคือเอ่อทั้งหมดอะมันลิงก์กันหมดเลยนะแล้วก็เดี๋ยวดูคลิปพ้อยท์ไปเรื่อยๆนะคะใน อี พี ต่อๆไปเนาะทุกคนก็จะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่ามันคืออะไรแล้วก็ใช้การยังไงทำยังไงแล้วก็แต่ละคนจริตในการใช้อะก็ไม่เหมือนกันนะคือพ้อยท์บอกเลยนะคะว่าบางคนอะไปเจอกับวิธีนี้จะใช้ได้ง่ายกว่าบางคนใช้วิธีนี้ใช้ได้ง่ายกว่ามันก็เลยมีหลายวิธีมากๆเลยนะคะให้ทุกคนแบบว่าลองเลือกเลือกดูเนาะว่าจริตของเราอะตรงกับแบบไหนนะคะคือของพ้อยเนี่ยก็ใช้มาจนเอ่อหลายครั้งต่อหลายครั้งมากๆนะคะพ้อยก็รู้ว่าจริตของพ้อยอะคือแบบไหนพ้อยเคยลองไปใช้แบบอย่างอื่นนะมันก็จะช่วยในมิติอื่นๆนะแบบช่วยบางส่วนช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างแต่ของพ้อยก็จะมีจริตของพ้อยเหมือนกันแต่ว่าใน manifestation หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของพ้อยอันนี้นะพ้อยจะพูดเกี่ยวกับทุกเรื่องเลยนะคะว่ามันมีอะไรบ้างใช้การยังไงแต่ละอันนะแล้วทุกคนลองเลือกไปดูนะคะว่ามันคือแบบไหนที่ตรงกับตัวเองมากที่สุดใช้แล้วแบบปิ้งได้เลยอะไรแบบนี้นะโอเคเอ่อความหมายของมันนะคะคือถ้าเกิดพ้อยจะย้อนกลับไปแบบแรกสุดเลยอะจุดตั้งต้นของมันอะคือเรื่องแบบกฎแรงดึงดูดเพราะว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินมาบ้างอยู่แล้วเนาะกฎแรงดึงดูดแต่ก็รู้สึกว่าบางคนก็เชื่อไปเลยแบบโอเคเคยใช้อะไรอย่างเงี้ยในในทุกคนที่มาดูเพราะอยู่ตอนนี้ต้องมีคนกลุ่มนี้นะคะบางคนก็รู้สึกว่าเออบางครั้งก็ได้บางครั้งก็ไม่ได้หรือว่ากลุ่มคนที่แบบไม่เชื่อเลยแบบเอ้ยมันไม่จริงแบบนิทานหลอกเด็กมากๆอะไรอย่างเงี้ยพูดให้แบบเออสวยหรูอะไรอย่างงี้เนาะเออแต่ว่ายังไงก็ลองฟังกันดูก่อนละกันเพราะว่าแต่ละคนเขาบอกเลยว่ามันใช้วิธีไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าได้ผลไหมเนี่ยคือมันเป็นการแบบฝึกฝนด้วยทุกคนแบบฝึกฝนแล้วสุดท้ายคือมันได้ผล คือพ้อยจะบอกเลยว่าของพ้อยพ้อยเชื่อล้านเปอร์เซ็นต์นะคือพ้อยไม่มีแบบมิติเดียวที่แบบเขาเรียกอะไรเศษส่วนเดียวที่ที่ไม่เชื่อเออของพ้อยคือใช้จนขนาดนั้นแล้วนะคะเอ่อเรื่องกฎแรงดึงดูดนะทุกคนก็ทุกคนก็น่าจะคงพอเข้าใจคอนเซปต์นะคะว่าสมมุติว่าเราคิดอะไรอยากได้อะไรส่งความคิดนั้นออกไปแล้วก็จะดึงดูดสิ่งนั้นๆมานะคะคือทุกคนลองดูแบบตัวอย่างง่ายๆเลยนะแบบเอ่อคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันก็จะดึงดูดเข้าหากันคนที่ชอบออกกำลังกายนะคะก็จะดึงดูดเข้าเข้าหากันทุกคนคนที่ออกกำลังกายก็จะมีเพื่อนที่ออกกำลังกายอยู่ด้วยบ้างมีคนมาถามมีคนแบบมาคุยกันแล้วมันก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะคนที่อ่านหนังสือก็จะมีแก๊งคนอ่านหนังสือนึกออกไหมคนที่ทำธุรกิจก็จะมีเพื่อนมีอะไรที่ทำธุรกิจแล้วก็มาแชร์ข้อมูลต่างๆกันคนที่ชอบเล่นเกมก็จะมีกลุ่มคนที่เล่นเกมกลุ่มคนที่ดูคนเล่นเกมเนี่ยทุกคนลองดูจริงๆมันเป็นเรื่องแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะคืออะไรที่มันเหมือนกันคล้ายกันมันก็จะดึงดูดเข้าหากันอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆเลยนะคะที่พ้อยจะแบบอธิบายให้ฟังหรือเอ่อกลุ่มมันก็จะมีทั้งเรื่องที่ดีด้วยแล้วก็เรื่องที่แย่ด้วยแบบอ่ะกลุ่มคนที่ชอบพูดถึงคนอื่นแบบเอ่อชอบเมาส์อะไรเงี้ยก็จะมีกลุ่มเพื่อนที่ชอบเมาส์เหมือนกันนึกออกไหมคะกลุ่มที่แบบคิดลบจิตตกเวลาปรึกษาก็จะแบบเจอเพื่อนที่แบบโอเคชวนกันลบๆไปอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะมีหลายๆอย่างเลยนะคะอันนี้คือคอนเซ็ปต์ง่ายที่สุดเลยคืออะไรที่เหมือนกันก็จะดึงดูดเข้าไปใกล้ๆกันนี่นะคะคือ เรื่องถ้าเกิดว่าคอนเซ็ปต์ตรงเนี้ยทุกคนเข้าใจแล้วเนาะมันก็มันทุกอย่างมันจะดูแบบสบายใจขึ้นนะไม่ดูว่ามันเป็นเรื่องแบบไกลตัวมากๆนะคะทุกอย่างคือมันแบบใกล้ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะแล้วก็เอ่อการใช้อะพ้อยจะบอกเลยว่าเมื่อกี้ทำไมพ้อยถึงบอกว่าแบบพ้อยเชื่อแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคือพ้อยใช้เรื่องเนี้ยโดยที่ไม่รู้ตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบเด็กเลยเด็กประถมเลยนะคะก็จะแต่ว่ามันจะมาชัดเจนมากๆตอนที่พ้อยอยู่มอต้นที่แบบเริ่มรู้อะไรนะพ้อยก็จะมีภาพอะไรบางอย่างของพ้อยแล้วพ้อยก็อยากได้เรื่องอะไรแบบนั้นแล้วตอนเนี้ยเออมันก็มีหลายเรื่องที่เกิดขึ้นแบบน่ามหัศจรรย์มากๆเลยนะคะแล้วก็ทุกอย่างที่พ้อยได้มาในชีวิตนะแบบเอ่อการศึกษานะคะการเงินการงานความรักครอบครัวเพื่อนพ้อยใช้เรื่องนี้แบบหมดเลยในทุกมิติเพราะเราใช้จนมันมันทำเป็นธรรมชาติไปแล้วอะเนาะคืออยากให้ทุกคนแบบว่าลองค่อยๆฝึกดูไปก็ได้ว่าว่าตัวเองแบบใช้แบบไหนแล้วแล้วเห็นผลนะ เมื่อทุกคนเข้าใจความหมายของมันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวพ้อยจะเกริ่นขั้นตอนแรกอย่างแรกเลยนะคะ ในคลิปนี้ก่อนละกัน เพราะว่าเป็น อี พี หนึ่ง เนาะ ถ้าเกิดว่าอยากจะฝึกยังไงก็อยากให้แบบดู อี พี ต่อๆไปจนใช้ได้แบบเชี่ยวชาญชำนาญนะคะ ข้อแรกเลยที่ทุกคนจะเอ่อเป็นพื้นฐานเลยสำหรับทุกเรื่องรวมถึงเรื่องนี้ด้วยนะ เพราะอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะ คือลองฟังดูมันไม่ได้มีอะไรเสียหายเนาะ ก็ให้ลองเปิดใจกับเรื่องนี้แล้วก็ลองนำไปทำความเข้าใจดูนะคะ แล้วก็ฝึกฝน เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพลอยจะสอนในแบบคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับในวันนี้พลอยมาอธิบายความหมายของมันให้ทุกคนแบบเปิดใจให้มันเป็นเรื่องของแบบธรรมชาติเรื่องใกล้ตัวมากๆนะคะ มันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบ เอ่อเป็นวิเศษ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นมายากล <laughs> เป็นอะไรที่ที่มันไกลตัว ให้ทุกคนพยายามจับเรื่องเนี้ยมาเป็นเรื่องแบบง่ายๆ เหมือนเรื่องที่เราแบบทานอาหารทุกวัน แปรงฟันทุกวัน อะไรแบบนี้เนาะ ให้ทุกคนแบบทำใจสบายๆกับมันไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพลอยมาสอนในวิธีขั้นตอนต่อๆไปเนาะ สำหรับในคลิปนี้ไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย